ไหมห้องน้ำ
うんうん。
นี่ไงมีป้ายห้องน้ำจริงด้วย
うん。
10 10.2
10キ <laughs> ロ。
วิวสวยเนาะ
สวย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 น่าตัวจ้า海よ、海。เข้าปาร์กิ้งนะ
อืม
どんな
เดี๋ยว
あ、ต้องเลี้ยวขวาไอ้เข้าแล้ว パーキング。パッポンパッポン。しゃあ。ไม่มีรังของพักผ่อน
ไม่มีขนมค่ะนี่ไงนี่ไงมีนะจังพักผ่อนได้ค่ะ
เล็กมาก เอาไหมอ่ะ ドッグランドッグランや。
ปะ
オッケー。オッケー。
อะไรอะไร เดี๋ยว ครับบอส
มะนาว
นี่ ไป
よしよし。
นาจังกินแล้ว
うん。
อืม วิโอชิ
うん。おいしい。
อืม เย่ออกเดินทางกันต่อเลยออกนะ
これラワン、อันนี้ระวังมากเลย
เนาะ
オッケー、行きます。
เช
よっしゃー。
เย่ Let's go.
あ、そうか、まだフリーや。うん。
このまま左車線を走行。
โอ้ยดีจังเลยรถไฟมาเถอะค่ะ
โชคดี โชคดีโชคดี
ตอนนี้ก็ขับมาถึงที่ทะเลที่เอกับทากาอยากมาแล้วนะคะ ก็ที่นี่เรียกว่าเคียวทังโกะนะคะ ก็หิวมากๆตอนนี้4 โมงเย็นนะคะทุกคนแล้วก็ทากะเข้าไปซื้ออาหาร เดี๋ยวเราจะหาอะไรรองท้องนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นน้ำทะเลกัน ที่นี่ก็จะมีชื่อเสียงเรื่องปูแต่ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ ถ้าอยากจะกินปูให้อร่อยก็ต้องมาช่วง หน้าหนาวประมาณแบบพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นก็คือแบบปูจะอร่อยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินได้บ้างนะ หิวมากๆเลยค่ะตอนนี้
暑いのよ。暑いね。なっちゃんの水です。
ซื้อน้ำให้นะจัง
ナンパオ。
ซื้อเพิ่มอะค่ะ
あと、A ちゃんとタカで一つない、アンディアオな。これ。タンゴサイダー。ナムソーダ、タンゴ。
โอ้
そうやね。
น่ารักอ่ะ
そうやろと、タカชอบมาก スイートポテト。
อ่าน่ารัก
ขนมมันหวาน
ไหนอะโกฮังอะ
ご飯
อืม
ข้าวไม่มี ต้องหาอีก
น่ารักมาก แพ็กเกจคือแบบน่ารักมากค่ะ
<laughs> นี่ うん
เปิดให้หน่อยค่ะแพ็กเกจจิ้ง
น้ำโซดา タンゴ。うわすげえ。
อุ้ยหอมมาก หอมโซดาจริง
おお。うん。えちゃんからどうぞ。
อ๋ออะไรตัวเย็นไหม
いえいえ。
แพ็กเกจน่ารัก
ねえ。うわぁ、どうかな。おいしい。
ซาอร่อยมาก อร่อยรสอร่อยค่ะสดชื่น ชื่น
ほんまや。
เนาะโออิชิ
おいしいおいしいおいしい。
อืม
หิว
อืม
<laughs>
เดี๋ยวลองขับไปร้านของฝากตรงนู้นดีกว่า
うんうん
มันจะมีศูนย์ใหญ่ตรงนู้นอีกที่หนึ่ง
うん。うん。
ที่นี่ไม่มีแบบข้าวเบนโตะหรือข้าวปั้นหรืออะไรขายเลยค่ะ
そうそう。
เดี๋ยวจะลองแวะไปดูอีก ที่นี่มันแบบชนบทชนบทหน่อยเนาะถ้ากันเนาะ
เซเว่นก็ไม่มี
เซเว่นก็ไม่มีแล้วก็ร้านค้าแบบปิดเยอะค่ะ
อืม
ถ้าจะแบบเป็นร้านก็คือแบบเข้าไปแบบโรงแรมแพงๆหน่อยอะเนาะ
そう。
เดี๋ยวลองขับวนดูอีกสักรอบหนึ่ง
なっちゃんなろうないรถไม่ได้
ยังไงก็ต้องกินในรถเพราะว่านัตโตจังอยู่ด้วยแล้วก็อากาศร้อนมากค่ะ
อืม
ไปเดี๋ยวลอง
ミッションว่ามีข้าวหรือเปล่า
อ๋อ หิวข้าว
ที่นี่ปิด5 โมง
อ้าวเหรอ
มากี่ห้าแล้ว
เอ๊ะเกือบปิดปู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  ที่นี่ปูมีชื่อเสียงเนาะทากาโนะ
そうやでそうやで
นี่เข้าไปดูเอว่ามี
ほんま
หรือเปล่า
5โมงやでอีก30นาที
แต่ร้านค้าคือปิดแล้วเถอะค่ะ
そうやろ
ที่นั่งก็ในวะ
よし。
มีแค่ตรงนี้เนาะทากาโนะ
あ、うん、ถ้าซื้อข้างนอกกินได้นั่งกินได้
เออตรงนี้นั่งได้ทากะ
うん。
นะจัง <laughs> นะจังตกใจปูเหรอลูก รอ โอ้โห ปูอะนะจัง เฮ้อ โอ้ โอ้โห สนใจปู อ้าว เหรอ แต่มันร้อนมากเลยนะจ๊ะอากาศ
そうそう。でもめっちゃ良さそうやで。ここは道やな。
อาซุ
いや、冷たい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 。
สุเมไต ไม่น้ำเย็นค่ะทุกคน
温泉でทำให้เย็นちょっと熱い。
ไม่มีผ้าเช็ดนะ อี โด
あ、気持ちいい。
คิโมจิ
แต่ว่าไม่รู้สึก温泉เท่าไหร่เพราะว่าน้ำเย็น
ตกลงที่นี่ก็ไม่มีอะไรกินเลยค่ะทุกคน ตกลงอาหารไม่มีเราจะไปซูเปอร์ท้องถิ่นแทนนะคะ คล้ายๆแบบซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาแบบ มีอยู่ทั่วไปอะไรเงี้ย คิดว่าในนั้นน่าจะมีอาหารเบนโตะขายนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปนั่ง กินที่ทะเลกันนะ แต่ชอบบรรยากาศมากเลยคือดูแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากเลย สวย นี่ ถึงแล้วค่ะ
よしよし。
นี่อะไรนะ
西垣スーパーマーケット。
นิชิกากิ ถึงแล้วค่ะซูเปอร์ชื่อนิชิกากิ
อ่าขายเนื้อสัตว์สำหรับบาร์บีคิวก็ขาย
เออจริงด้วย
มีที่ทำใช่ไหม น่าจะมีอาหาร โอเค โอ้กินไหมกินไหม
พี่จังอยากกินไก่อันนู้นน่ะค่ะไก่หินหินดำๆอันนู้น
น่าอร่อย どれああ
เนี่ยข้าวปั้นน่ะค่ะ
キムチน่าอร่อยนะ ละกินราเมงครับไหมอามานาชิดาเตสุไต
เนาะ
อืม
นัดจังเล่นน้ำก่อน
ใช่ไหม
ใช่
นี่ไหมอร่อย
เดี๋ยว สลัดเหรอ
เออเลตัส
เอออันนี้ก็ได้อ๋อเสียตังค์เปล่า เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
いやไม่เสียไม่เสียตอนนี้ไม่เสีย
อ๋อ ใช่ไหม เนี่ยมีแบบไอ้นี่ค่ะ
โอ้どんな感じやろ
อืมจอนใช่ค่ะจอนในร่มปะ
จอดรถได้ใช่ไหม うんで、ちょっと入ってみる中に。
ที่ร่มๆตรงข้างหน้าเถอะค่ะ ถ้าเราพักโรงแรมนี้หรือว่าไงเนาะสะดวกเถอะค่ะ
うん。
แล้วก็เดินไปบีชตรงนี้เถอะค่ะ นี่ไงเถอะค่ะมีที่นั่งแบบ
おーお、ほんまや。でも、まへんビーチ。
ไม่เห็นบีช
ちょっと行ってみよう。
ตกลงที่ทะเลแดดร้อนมากค่ะ แล้วมันก็ไม่มีที่นั่งที่แบบเป็นหลังคาที่เราจะนั่งในร่มได้เลย ก็คือตอนนี้ต้องถืออาหารกลับมากินสวนสาธารณะหรือว่ากินในรถนะคะ ตอนนี้แบบอากาศมันร้อนแบบร้อนมากอะ ถึงเรามีเต็นท์ก็เอาไม่อยู่เลยค่ะ มันร้อนแบบร้อนมาก เดี๋ยวต้องรอพระอาทิตย์ตกดินถึงจะแบบไปเล่นน้ำได้นะ โอเค ตอนนี้เอกับทากะก็กลับมานั่งในรถนะคะเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆ
ครับ
ทั้งเอนะโตทากะคือแบบกินในรถเปิดแอร์ดีกว่านะ
อืม อืม
มีอาหารอะไรบ้าง
หนังไก่
นะไก่
<laughs>
น่าอร่อยมากอันนี้
อืมแล้วก็ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
อืมแล้วสลัดซูชิ
ข้าว
ไอ้จังกินอะไรก่อนนะ
กินข้าวกับไก่
ข้าวกับไก่
ให้นัดจังด้วยนะ
โอเคน่าช่ำหมดご飯
นัดจังก็มีโกหัง นัดจังก็มีอาหาร
うん。
เม็ดกับไก่ มาด้วย ให้นัดจังกินข้าวด้วย
うわ、うまそう。ほら。あ、5、มีスイートポテトด้วย
อ๋อ มีขนมหวานด้วย
อืมข้างนอกร้อนเกินไป
จริงๆเราสองคนอยากกินอาหารทะเลนะ แต่ว่าร้านไหนมันก็ปิดแล้วก็ส่วนใหญ่จะปิดประมาณแบบ4-5 โมงค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือแบบ5 โมงกว่าแล้วอ่ะ ก็ไม่ทันร้านอาหารนะ ร้านปิดไปแล้ว
うん。
ออกมาจากบ้านก็คือแบบเที่ยงแล้วค่ะ อยากมาเล่นแบบนั้นทะเลตอนพระอาทิตย์จะตกตอนเย็นๆอะไรเงี้ย ก็เลยออกมากันช้าหน่อย แต่ว่ายังร้อนอยู่ดีเนอะเดี๋ยวกันเนอะ
そう。
ร้อน
はい、じゃあどうぞ。はい。
ครับโอ้ให้เยอะนะเนี่ย
うん。
เมนูนี้ที่ซูเปอร์บ้านเราไม่ขายอะค่ะ
うん、ใช่ไหมどうなんですか？
ถ้ามันร้อนจะอร่อยมากเลยค่ะ
ほんと。
แต่เมื่อกี้มีเวฟเนาะ
うん。あ、うまい。うん、うまい。
อร่อย เหมือนหนังไก่อร่อย
ほんとやね。これはいいな。はい。どうぞ。
ใช้มือดีกว่านี้
うんうん。うん、おいしい。
ถ้าร้อนๆคืออร่อยมากค่ะแต่ว่ารสดีอยู่แล้ว
うん。
อืม อืม
อร่อยซูเปอร์มาร์เก็ตไม่อร่อยหรือเปล่าอร่อย
อืม อืม
คนญี่ปุ่นก็กินหนังไก่นะครับ
อืม คิดว่าไม่อร่อยอร่อยด้วย
อืม แต่ไม่ใช่หนังไก่ผิวไก่อะ
หนังไก่
อืม
อร่อย
寿司ก็อร่อยดี
ดูสิก็อร่อย
อืมโอ้เก่งอ่ะ
อืม
อืม
อืมอร่อย
納豆も食べれるんですか？
อืม แกงกินอาหารเม็ด เดี๋ยว แม่เอาไก่ในกระเป๋าให้ลุงอากินนะ อ๋อน้องจังชิมหนังไก่เหรอ
うん。
อืมนักจังอยู่นี่
うん。うん。
เดี๋ยวแม่พาไปเล่นเลเลเนาะ
あ、はいはい。
ยังไม่ได้เล่นทะเลเลยนะจัง
うまっ。
ตั้งใจพานัทจังมาเล่นทะเลเนอะ
そうやね。
ก็เลยมา
そしてこの外苑があるんですよ。
อืมน่าอร่อยมาก
え、じゃあもう食べてや。
อืม
いくぞ
อืมอร่อยชอบหนังไก่
ー。うん。
นัทจังชอบไหม นัทจังก็ชอบ
うわ、うまい。
เหรอ
うまい。
ดีมากค่ะไก่
多分ね、กินข้างนอกนะมาเลยมา
คนญี่ปุ่นกลัวแมลงอ่ะ
うん。
อืม ไก่อร่อยมาก อืม อร่อยอร่อยจริง อร่อยมาก อืม ดีมาก
น่า美味しいやろ？
กินกับส้มตำได้เลยอ่ะรสเนี่ยอร่อย
うん。
อืมอร่อย อื
ที่นี่มีร้านอาหารไทยด้วย
ม อืม อร่อย
うん。うん、うまい。いい、いい、これはいい。
อืมเป็นน้ำ
うわ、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 
อุ้ย
え、
อุ้ย
可能かな？
บีบี เดี๋ยวให้ดู ผึ้งค่ะทุกคนนี่ ผึ้ง ผึ้งแบบผึ้งตัวใหญ่มากอะค่ะ
うん。
เท่านิ้วอ่ะ
うまい。
ก็เลยไม่นั่งข้างนอกอันตรายจริง ผึ้งอ่ะไปไปไปเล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 อะเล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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำทะเลเค็มนะนะจัง
頑張れ頑張れ。
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
いけるいけるいくぞ、頑張れ頑張れ、なっとゴーゴー、なっちゃん頑張れ、なっちゃんゴーゴー、飛んでくれ。あーかんかん。
เป็ดไปแล้วเอาไม่ได้ค่ะ เป็ดไปไกล เป็ดไปน้ำลึกแล้ว บายบายเป็ด
危なくないこれ。
คิดว่ามีปูไหม
うん、あかんって、舐めたらあかんで。危ない危ないなっちゃん。
ไปไหนแล้วลูกเธอจมน้ำนะน้ำลึกนะ
待て待て待てよ。あっちや。あった。うわ。マジか。
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมทากา
สนุก ร้อน
อะไรที่สุดของวันนี้
เหนียว
ร้อน
สนุกมาก
สนุกเนาะนัดจังก็สนุก
อืม 見てไข่ไม่มีเลยเว้ยจัง ชายหาด
แต่นัดจังก็ยังไม่อยากกลับบ้าน
ยังไม่พอใจ ต้องกลับนะนะจังดูกูแล้ว ใช้เวลา4ชั่วโมง
โอเคนะคะทุกคนหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้สนุกกับ Omiyage Japan เช่นเคยนะคะไว้เอกับทากาจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนในเกียวโตอีกก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ยสวัสดีครับ
ย อันนี้คือเหงื่อนะ ร้อนมากตายแล้ว